สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาชม สวนหย่อมบริเวณ หลังโรงพยาบาลนะครับ อันนี้เป็น องค์พระพุทธชินราชจำลองครับ และบริเวณ สวนของโรงพยาบาลก็จะ มีต้นไม้ ใหญ่มากมายครับ มีทั้งต้นปีบอันนี้เป็นต้นปีบครับ ส่วนกอใหญ่นั่นก็จะเป็น ต้นกระพี้จันทร์ เลยไปด้านนั้นก็จะเป็นต้นสาระ ตามต้นไม้นี่ผมก็จะเอากล้วยไม้ป่านะครับมา ผูกเกาะไว้ มีหลากหลายสายพันธุ์ครับอันนี้ก็เป็น เรื่องเขาแกะ อันนี้เป็นเอื้องผึ้ง มีเยอะแยะมากมายครับ ไม่สามารถที่จะบรรยายได้หมดว่ามีชื่ออะไรบ้าง มองไปข้างบนก็จะมี กล้วยไม้ฮะมีที่ ปีนเกาะ ใครที่เดินมานี่ถ้าเป็นคนชอบธรรมชาตินะจะ รู้สึกว่าสบายใจมาก เพราะบรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่น บริเวณสวนต้นไม้ก็ เขียวชอุ่มงามดี นี่ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่มาผูกเกาะไว้ ทั้งที่ติดไว้แล้วแล้วก็ บางอันก็จะ เพิ่งผูกไว้นะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องกุหลาบกระเป๋าเปิดอันนี้ก็ออกดอกให้ชมแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหวายไหว้พระธรรมดา ก็ผูกเกาะติดไว้ กับต้นไม้นะให้ เขาอยู่อย่างธรรมชาติไม่ต้องไป ดูแลไม่ต้องรดน้ำ ต้นนี้ก็เหมือนกันก็ เป็นหวายธรรมดาหวายไหว้พระธรรมดาแล้วก็บานแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอื้องมะลิ ข้างบนก็จะมี อันนี้เป็นกุหลาบ กระเป๋าเปิดนะ ก็เริ่มแทงช่อดอกแล้ว คงอีกประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ก็จะเห็นดอกบานเหมือนอย่างต้นที่แล้ว ครับอันนี้ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆบริเวณรอบองค์พระ ซึ่งผมก็พยายาม ทำให้เป็น สวนธรรมชาตินะเป็นแหล่งศึกษา กล้วยไม้ป่า กว่าที่จะสมบูรณ์ได้ก็คงใช้เวลาหลายปีอันนี้ก็ต้องทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับอย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ